วันนี้เราจะพาน้องๆอีซูงาวนะครับเนาะ ไปกินกาแฟผลิตด้วยคนอำเภองาวนะครับเนาะ ก่อนจะไปถึงร้านกาแฟเนี่ยต้องผ่านพะเยานะครับเนาะแอลเมืองงาวครับอีซูซุงาว
เด็กเก่าหมูวันนี้เรากลับมากับรถ Isuzu Mu X ครับ รุ่น อาร์ เอส เครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง ครับเอารถ Mu X ตัวท็อปมาเลยครับผม
Oh my god!
อ่ะถึงละนะครับเนาะที่เขามาไกลเพราะยังนะครับเนาะ นะครับเขามาพอคนงามนะครับเนาะแล้วก็กาแฟล้ำด้วยนะครับ กาแฟของปากบอกผาแดงนะครับ เนาะ
ไปกิน
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า หลงดอยคอฟฟี่ยินดีต้อนรับเจ้า บ้านปากบอกเจ้า ตำบลบ้านล่องอำเภองาว จังหวัดลำปางค่ะ
แล้วก็เวลามานี่คือเราต้องมาเส้นใดลูก งาว
อ๋อ มาจากอ่าหน้ามอพะเยาได้เลยค่ะ มาจากหน้ามอพะเยาแยกวังเหนือค่ะ ไปเชียงใหม่ค่ะร้านจะเปิดเวลาแปดโมงเจ้าถึงสี่โมงครึ่งค่ะอ่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเก้าโมงถึงห้าโมงเจ้า น่าจะบ่มีวันหยุดค่ะลูกค้าสนใจจะมาร้านก็ตักมาถามในเพจก็ได้ค่ะเผื่อแบบมีธุระเมกาก็จะปิดนะคะแต่สมัครจะบ่มีวันหยุดเจ้า
เอ๊ะ